สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เนาะ ในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงิน Crypto ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Crypto ฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะส่วนคนที่เป็นผู้ติดตามใหม่หรือแวะเข้ามาดูในช่องของผมเนี่ยกรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับว่ามันต้องทำแบบไหนถึงจะได้เงินเนาะก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีอันดับแรกเลยนะครับก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญ Crypto นะครับกระเป๋าที่ผมแนะนำให้มีก่อนเลยนะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ในการรับเหรียญจากเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับไม่สามารถใช้เป็น Bitkub Binance Coinbase Satang Pro ได้ในการรับเหรียญครั้งแรกนะครับการรับครั้งแรกเนี่ยจะต้องเป็น FaucetPay ก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยโอนย้ายเหรียญจาก FaucetPay เนี่ยไปเข้า Bitkub Binance Satang Pro Zipmex อะไรต่างๆได้นะครับผม ตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการทำเงิน Crypto ฟรีนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าจะทำวันเดียวหรือว่าสองวันได้นะก็เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับจากเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์นะครับผมอันนี้ก็เป็นยอดเงินรวมอยู่ที่เก้าสิบสี่ดอลลาร์เนาะก็ขึ้นลงตามราคาของเหรียญ Crypto นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือเว็บนี้เลยนะครับ claimsatoshi นะครับผมชื่อเว็บไซต์นะ claimsatoshi นะครับผมตัวเว็บเนี่ยสามารถไปสมัครฟรีกันได้นะครับทำได้ทั้งบนมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับวิธีการสมัครของเว็บไซต์ claimsatoshi เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับลองเข้าไปดูวิธีการสมัครได้นะครับส่วนลิงก์การสมัครเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะลองเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนแล้วก็ค่อยมากดสมัครตรงลิงก์คอมเมนต์นะครับที่ปักหมุดไว้ให้เนาะโอเคนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมรองรับแค่กระเป๋า FaucetPay นะครับในการรับเงินหรือว่ารับเหรียญ Crypto เนาะไม่สามารถใช้เป็น Bitkub Binance Coinbase หรือว่า Zipmex ได้ในการรับเหรียญเริ่มต้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับว่าต้องทำการถอนแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับก่อนอื่นเลยเนาะก็ไปที่กระเป๋า FaucetPay นะครับอันนี้คือกระเป๋านะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่เงินฝากหรือว่า Deposit ด้านบนเนาะกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากลับมาที่หน้าเว็บนะครับเรามากดที่เมนูถอนนะ อ่ะกดไปที่ถอนนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเลือกเป็นวิธีการชำระเงินนะครับก็กดไปที่ FaucetPay เห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันจำกัดกระเป๋านะครับซึ่งมันไม่มีคำว่า Bitkub Satang Pro Binance นะครับผมมันเป็น FaucetPay เนาะเราก็กดเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกเหรียญนะครับที่เราต้องการถอนนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่เหรียญนะจะเป็นเหรียญอ่า BTC LTC แล้วก็ TRX แล้วก็ Digibyte นะครับผมนี่มีแค่สี่เหรียญนี้นะครับที่ทำการถอนได้ เราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการถอนเลยจะเป็น Litecoin เหรียญ Tron หรือว่า Bitcoin นะครับก็เลือกถอนได้เลยนะผมจะถอนเป็นเหรียญ Tron นะครับหรือว่า TRX นะ ให้เราเข้ามาที่กระเป๋า FaucetPay เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาเหรียญ TRX หรือว่าเหรียญ Tron นะครับนี่เราก็กดเข้าไปนะให้มันขึ้นคำว่า Copy นะครับ จากนั้นก็กลับมาที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมานะครับสลับด้านล่างตรงนี้เนี่ยให้เราใส่เป็นลิงก์กระเป๋าที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะ บางเว็บไซต์มันจะใช้เป็นอีเมลในการรับเหรียญนะครับ ในส่วนของ FaucetPay เนาะบางเว็บก็จะเป็นลิงก์กระเป๋าแบบนี้ในการรับนะฮะเราก็ดูให้ดีนะครับ ก็ผมจะได้รับเหรียญ TRX อยู่ประมาณ สิบห้าจุดสี่แปดสองหกสองเก้าหนึ่งสอง TRX ที่ผมจะได้รับจากเว็บนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากดถอนเงินด้านล่างนะครับถ้าใครกดถอนแล้วเนี่ยมันขึ้นคำว่า ข้อผิดพลาดนะครับ Faucet นะครับ มีเงินไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้เนาะก็คือเงินในเว็บเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับการถอนเงินของเรานะครับ เพราะว่ามันมีคนถอนเยอะนะครับ เราลองเปลี่ยนเหรียญอื่นนะครับอ่าเหรียญ TRX ถอนไม่ได้เนาะเราก็ลองเปลี่ยนเป็นเหรียญ Litecoin ดูนะ Litecoin นะครับ ก็เข้ามาที่กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเอาลิงก์กระเป๋าของ Litecoin เนาะนี่อันนี้นะครับ แล้วเราก็กลับมาที่เว็บนะ วางที่เดิมนะครับผม แล้วเราก็กดถอนเลยนะครับ เมื่อเรากดถอนแล้วนะครับผมอ่าเหรียญไหนที่ถอนได้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะทำดีมากนะครับผมโทเค็นนะครับ ตามนี้เลยนะ กดตกลงไปนะครับ อันนี้คือถอนได้แล้วนะครับผม ถ้าเหรียญไหนถอนไม่ได้ก็เป็นแบบที่ผมถอนไปเมื่อกี้เลยนะ กลับมาดูที่หน้าเว็บนะครับ กดภาพรวมนะ เพื่อที่จะกลับไปที่หน้าแรกนะครับผม ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เนาะ ในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับผม ชื่อเว็บชัดเจนนะครับผม claimsatoshi.xyz นะครับยอด Litecoin ที่เราได้รับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสามเก้าห้าสามเก้า LTC นะครับผม อันนี้คือเข้ามาเรียบร้อยละนะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับผมกลับมาที่แผงควบคุมเนาะ เมนูแผงควบคุมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของหน้าแรกที่จะให้เราดูว่าโทเค็นเรามีเท่าไหร่ในการแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีผู้อ้างอิงนะครับ เป็นค่าคอมมิชชั่นเนาะในการเชิญเพื่อนนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเลยว่าเราเนี่ยจะแนะนำในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมรับ สามจุดสองห้าสาม ยู เอส ดี ใน สอง นาทีตรงนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับ ก็ลองไปทำดูได้นะครับผม ต่อไปนะครับเมนูด้านซ้ายเนี่ยก็ให้เรามากดตรงคำว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นรูปดวงตาเนาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณาต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ วิธีการดูก็กดดูโฆษณานะครับ จากนั้นนะครับผมตัวนี้ก็รอเวลาด้านบนเนาะจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ให้เรารอนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยให้เราทำการแก้ captcha ของทางเว็บนะ ไม่ยากนะครับ ใช้งานง่าย อันนี้ก็จะเป็นโฆษณานะครับของเว็บหาเหรียญ Bitcoin นะครับผมเคลมฟรี Bitcoin นะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปทำต่อได้ ก็ควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่เราจะไปทำนะครับ ก็แก้ captcha แล้วก็กดตรวจสอบนะครับผมแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะ เห็นไหมเราได้รับมาที่ แปดสิบ โทเค็นละกดตกลงไปนะ เราก็สามารถไปทำต่อได้ให้หมดเลยนะครับ ผมทำหมดเลยได้เลยนะ ต่อไปนะครับผมเป็นลิงก์สั้นนะครับ ลิงก์สั้นก็คือการทำ short link หรือว่าแก้ short link นั่นเองนะครับ วิธีการแก้ short link เนี่ย เราก็สามารถดูได้เลยว่า มันกดตรงไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างเนาะสำหรับคนที่เริ่มทำครั้งแรกนะ ผมจะทำอันนี้แล้วกันนะครับสองทับสองนะ จะได้รับโทเค็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โทเค็นนะครับ กดเรียกร้องเลยสำหรับการทำการแก้ short link เนี่ย ถ้าทำในมือถือเนี่ยก็ค่อยๆกดค่อยๆทำเนาะ สังเกตดีๆว่ามีปุ่มให้เรากดดำเนินการต่อหรือว่าคลิกที่นี่ดูเวลานับถอยหลังด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็กดนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาดูว่ามีปุ่มให้กดหรือเปล่านะครับ ผมแล้วก็กดต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นการนับเวลาถอยหลังเนาะ สิบห้า วิ สิบ วิก็แล้วแต่ของโฆษณานั้นๆนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะกำหนดเท่าไหร่นะครับผมขั้นตอนการสังเกตก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เริ่มทำครั้งแรกนะครับ มันก็ไม่ยากนะ โอเคนะครับ เมื่อมันขึ้นศูนย์วิแล้วเนี่ยเราก็เลื่อนหาว่ามีปุ่มให้กดหรือเปล่า เนี่ยกดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแค่นี้เองทำตามขั้นตอนนะครับ ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบนะครับผม นี่ครับ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปเนาะสำหรับการทำ short link นะครับ มันได้รับคะแนนเยอะนะครับ ทุกคนลองทำดูเนาะ โอเคนะครับ ก็จะครบละแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับนี่ฮะกดดำเนินการต่อนะครับผม เมื่อกดแล้วเนี่ยก็ให้เรารอแล้วเราก็ทำไปให้ครบตามจำนวนที่เขาให้ทำนะโอเคนะครับผมเมื่อเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่มันขึ้นคำว่ารับลิงก์เนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็รอนะครับผมเห็นไหมเราได้รับมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โทเค็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไหนทำแล้ว error เนี่ยก็ให้เรา refresh นะครับ แล้วก็ทำใหม่แค่นั้นเองนะครับผมในส่วนของการทำ short link เนาะต่อไปเป็น faucet นะครับที่เป็นรูปก๊อกน้ำนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเคลมเหรียญนะครับทุก สามนาทีหรือว่า หนึ่ง นาทีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น หนึ่ง นาทีนะครับ ตรงนี้เนาะเขาเขียนบอกนะครับ เรียกร้องทุก หนึ่ง นาทีนะครับ จะใช้การเคลมหนึ่งครั้งอ่าต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ วันละ หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันนะครับผมวันละ หนึ่งร้อย ครั้งต่อวันนะครับ เราจะได้รับ สามสิบห้า โทเค็นนะครับ วิธีการทำก็แก้ captcha เลยนะครับ แล้วก็กดรับรางวัลของคุณนะครับ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการทำแบบสอบถามเนาะตรงคำว่าพิเศษนะครับ ตรงนี้เนาะเราก็สามารถกดดูแบบสอบถามได้นะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ ผมก็กดเข้ามานะครับ จะมีการทำ survey นะครับ หรือว่าการเยี่ยมชมอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองเข้าไปทำดูเนาะใครไม่เก่งก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ ที่เป็นรูปหุ่นยนต์เนาะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีพลังงานนะครับ จะใช้แค่ไม่กี่พลังงานเนาะในการทำนะครับ ประมาณ สิบ วิ นะครับผม อันนี้ได้รับ สิบ โทเค็นนะ เห็นไหมเรียบร้อยละนะครับ ประมาณ สิบ วินะครับผม ต่อไปนะครับผมคำว่างานนะครับ งานตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เราจะทำกันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นการแชร์นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube นะครับ ถ้าเราทำ YouTube เนี่ยก็แชร์ลิงก์คลิปของเรามาได้เนาะลุ้นรับคะแนน หนึ่งหมื่น โทเค็นนะครับ แล้วก็ตามบล็อกเกอร์หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราโพสต์ลงไปนะครับ เราก็มาแชร์โพสต์ได้นะครับผม ความสำเร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจให้เราทำเนาะ อย่างเช่นการเคลม faucet นะครับ สามสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ ห้าสิบ ตัว แก้ challenge ยี่สิบห้า นะครับ รับสิทธิ์ faucet นะครับ ห้าสิบ รายการนะครับ แล้วก็ดูโฆษณา สิบ รายการนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถไปทำเพิ่มเติมได้เนาะ ตามที่ผมได้สอนไปเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าเราทำครบแล้วเราก็มากดรับรางวัลตรงหน้านี้ได้นะครับ ส่วนเกมนะครับ ลูกเต๋านะครับ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะ มันเหมือนกับการเดิมพันเนาะ ก็ข้ามไปเลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้ แล้วก็การถอนเงินเนี่ยผมถอนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปทำกันได้นะครับผม โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ เมื่อเราถอนเงินเข้าในส่วนของ FaucetPay แล้วเนี่ยผมแนะนำให้เราเก็บสะสมไปก่อนนะครับ ให้มีเงินสักประมาณ สิบ ดอลลาร์เนาะ ประมาณ สิบ ดอลลาร์นะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ค่อยโอนย้ายเหรียญนะครับ เข้าไปยังในส่วนของ อ่า Bitkub หรือว่า สตางค์โปร Binance นะครับ เพื่อที่จะทำการขายเหรียญเป็นเงินบาทนะครับ ผมก็ลองไปทำดูได้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับสำหรับใครที่ชอบการหารายได้เสริมฟรีนะครับ กดติดตามกันด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดในส่วนของการหารายได้เสริมฟรีต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ